ผมขับในประเทศจีนมาวันนี้เป็นวันที่
สิบห้า
สิบห้า นะครับ ระยะทางเกิน ห้าพัน กิโลละประมาณ ห้าพัน กิโล นิดๆนะครับ ก็ เติม Liqui Moly Complete Diesel System Cleaner นะครับ อันนี้ตามสเปคของ Liqui Moly นะครับ เติมทุก ห้าพัน กิโล เพื่อที่จะล้างระบบล้างหัวฉีดนะครับ รถดีเซลนี้จำเป็นนะครับ ในเรื่องล้างล้างหัวฉีดนะครับ จริงๆแล้วมันเคลียร์ตั้งแต่ ถังน้ำมัน ทางเดินถังน้ำมัน ไปตามปั๊มนะครับ ไปตามราง common rail ไปเข้าหัวฉีด อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะ เติมอันนี้เข้าไปครับ นี่พกมาด้วย ควรจะทำทุก ห้าพัน กิโล เปิดได้แล้วครับ ทุก ห้าพัน กิโลนะครับ รถเบนซินหรือว่ารถดีเซล ก็ควรที่จะใช้เหมือนกันด้วยกันทั้งคู่นะครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย อย่าให้นี้ตกลงไปนะ อ่ะ วิธีการเติมนะครับ ก็เอา ไอตัว cleaner นี้นะครับ ล้าง ล้างระบบทำทุก ห้าพัน กิโล นะครับ เพื่อความสมบูรณ์ของ ระบบตั้งแต่ถังน้ำมัน กรองในถังน้ำมันตรงนี้ ท่อที่ไป ปั๊มดีเซล ราง common rail และหัวฉีด อ่ะ วิธีการเติม ปอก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 โอ้แรงเลยยัง นะครับ อ่ะโอเค ของ Liqui Moly ผลิตภัณฑ์จากเยอรมันนะครับ เยอรมัน เชื่อศรัทธาก็ใส่ ไม่เชื่อไม่ต้องเม้น นะ ไม่เชื่อไม่ต้องเม้น โอเคนะ อ่า โอเคครับ